ข่าวช็อกวงการบันเทิง เอ๋ พรทิพย์ ตรวจพบมะเร็งปอด ทั้งที่ไม่เคยสูบบุหรี่ สุขภาพดูเหมือนดี แต่วันหนึ่งหมอบอกว่าเป็นมะเร็ง เอ๋ พรทิพย์ นักแสดงดังภรรยาของป๋อณัฐวุฒิ สกิดใจ เปิดใจสุดสะเทือนว่าเธอเพิ่งตรวจพบมะเร็งปอดระยะเริ่มต้น แม้ไม่เคยสูบบุหรี่ ไม่เคยมีอาการชัดเจน แต่โชคดีที่ตรวจเจอเร็วและเริ่มรักษาทันที เธอฝากเตือนทุกคนว่าอย่ารอให้ป่วยก่อนค่อยหาหมอ หมั่นตรวจสุขภาพ อย่านิ่งนอนใจ ในยุคที่เราทำงานหนัก พักน้อย กินไม่ตรงเวลา ร่างกายอาจเตือนเราด้วยความเงียบที่น่ากลัวที่สุด เพราะสุขภาพดีไม่ได้ได้มาฟรีๆ แต่เกิดจากการดูแลตัวเองในทุกๆวัน วันนี้เอ๋เริ่มรักษาตัวแล้ว เธอสู้เพื่อลูก เพื่อครอบครัว และเพื่อคนที่เธอรัก ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน อย่าประมาทแม้แต่วินาทีเดียว และจากใจพวกเราทุกคน ขอส่งกำลังใจทั้งหมดไปให้พี่เอ๋ คุณไม่ได้สู้คนเดียว ประเทศนี้มีคนที่รักคุณเป็นล้านๆคนอยู่ข้างๆ ขอให้คุณหายไวๆ และแข็งแรงขึ้นในทุกๆวัน กลับมายิ้มได้อีกครั้งนะครับ